และนะสวัสดี FC ผู้น่ารักของผมกันด้วยนะครับ อยู่ผมกูมาโทเช่นเคยนะครับผมเสียงเฮียเหรอ เอาใหม่ แล้วนะสวัสดี FC ผู้น่ารักของผมกันด้วยนะครับ อยู่ผมกูมาโทรีเช่นเคยนะครับผมแล้วก็กับ NPF Gaming นะครับในคลิปนี้นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า King Piece นะครับผมก็ King Piece อัปเดตแล้วนะครับ
ครับ
ปรบมือเพื่อนปรบมือเพื่อน
อุ้ยเชี่ยเจ็บ
โอเค กว่ามันจะอัปเดตนะครับผมรอมาไม่นานมากนะครับผมโอเคเนาะก็ ที่มันอัปเดตมาใหม่นะครับผมก็จะมีผลมาใหม่นะครับผมแล้วก็ปรับอะไร skill อะไรต่างๆ nerf skill ผลต่างๆอะไรมากมายนะครับผมและที่สำคัญก็คือ มีโลกที่2นะครับผม ก็คือในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการไปโลก2นะครับผมก็มาเดี๋ยวอย่างแรกนะครับผมคือเราต้องมาเกาะที่มารินฟอร์ดก่อนนะครับผมก็คือเกาะนี้นะครับมารินฟอร์ดใหญ่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้เราไปรับ quest มาจากเอข้างหลังนะครับผมนี่ โดดขึ้นมาเลยนะครับผม
เฮียเอฟเฟกต์กระโดดแม่งโคตรหล่อ
เพื่อ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะมีตัวที่แบบว่าเอาไว้รับ quest นะครับผมนี่เราก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับผมนะ เพื่อผมก็จะทำไปพร้อมๆกับคนดูเลยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ทำไปพร้อมกับ NPF ด้วยนะครับผม
ครับ
ไป หลังจากนั้นนะครับผมพอเรารับ quest มาแล้วนะครับให้เราไปที่เกาะเงือกใช่ไหมเพื่อน
ใช่ก่อนเงือก
เพื่อไปตีบอสเงือกนะครับผมไป แล้วก็เสกเรือมาเลยนะครับผม ปึ๊บ อะไรก็ได้ยังไงเดี๋ยวก็ตัดออกอยู่ดี ไม่ออกทะเลอย่างนี้มันต้องเป็นเพลงนี้เว้ยอาริกาเกะ
ไอ้สเกโดอยู่ไม่โม่
โอเคมาก็มาถึงเกาะนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นให้เราไปฆ่าบอสซึ่งไป นำเลยเพื่อน
เออจะเคยจะบอกว่าไอ้ตรงเราต้องมาฆ่ามอนในเนี่ยในตึกเนี้ย
ในตึกนี้เหรอ
แล้วก็
ตัวไหน
ที่กูดูอัปเดตมานะเขาบอกว่าไอ้สี่ตัวลูกกระจอกเนี่ยมันจะบอกว่ามีโอกาสตอบแผนที่1%แต่บอสเนี่ยมีโอกาส drop 10%ก็คือ
โอ้โหแสดงว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหม
บอส ใช่มีเปอร์เซ็นต์ได้ไม่ได้ด้วยไปก็เอาเลย
ไปเลยครับไป ซึ่งผลหิมะนะครับผมก็ตั้งแต่อัปเดตมาใหม่เขาบอกโดน nerf
damage ทุเรศ
ไปเยอะเลยนะครับผมคือ damage แม่งจาก 2,000 นะครับผมเหลือประมาณ 1,000 กว่าๆนะฮะ
เฮ้ยพีทเปิดให้สังเกตดิ
ทำไมวะ
ลองเปิดดู
ไม่ได้ไปตัวกูเห็นมึงตัวเป็นเหลี่ยมๆวะ
มันเห็นเป็น
ไอ้บอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้วปะ
ตีบอส
เราต้องตีไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะได้เนาะ เนี่ยดู skill ของผลหิมะนะครับผมเมื่อก่อนมันจะ1,500ประมาณ1,500นะครับผมตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่500นะครับโอ้ skill แม่งแบบโดน nerf มาอย่างน่าเกลียดมากนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่กูได้ริว
ทำไมกูยังไม่ได้เลยอันนึงได้แล้ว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 นะครับผมอันนี้จะเป็นแผนที่นะครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูแบบใกล้ๆเนาะ นี่นะครับผมเป็นแผนที่นะครับผมนี่ ตรงแผนที่มันมีเขียนว่าอะไรอยู่วะ
มันเป็น
เอาเป็นว่าช่างแม่งแล้วกันนะครับผมก็หลังจากที่เราได้แผนที่มาอย่ารีตัวนะครับผมอย่าเผลอรีตัวนะครับนะเพราะว่าแผนที่มันจะหายนะครับผมพอหลังจากเราได้แผนที่มาแล้วนะครับผมแล้วก็ไปส่ง quest นะครับผมจากตัวเดิมเลยนะครับผมนะไป โอเคมานะครับผมก็พอเรามาถึงเกาะมารินฟอร์ดแล้วนะครับให้เราไปหาตัว quest ด้านหลังเลยนะครับผมไป ตึ๊บตึ๊บ ขึ้นไปข้างบน นี่เราก็มาส่ง quest กับตัวนี้เลยนะครับผมนะ อ่ะกลัวแผนที่มาให้มึงยัดหน้ามาเลยนะครับผมไป
ได้เงินด้วย
นี่นะครับผมแล้วเราก็จะได้ EXP ได้ quest ด้วยเอ้ยได้เงินด้วยนะครับผมได้ EXP กับเบลีด้วยนะครับผมก็เยอะอยู่นะครับผมนะเมื่อกี้พอส่งเสร็จปุ๊บก็เวลขึ้นเลยนะครับผม
คุยทำได้รอบเดียว
ไป คุณทำได้รอบเดียวหลังจากนั้นนะครับผมก็ไปที่เกาะเริ่มต้นนะครับผมนะนั่งไปเกาะเริ่มต้นนะครับไปซึ่งต้องนั่งเรืออีกแล้วนะครับผม
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนั่งเรือทั้งคลิปกูบอกเลย
นั่นแหละเขามีโชว์กันด้วยเฮ้ยมีคนนั่งเรือมา
เฮ้ยเฮ้ยพาเลทหรือคาริเบตเฮ้ยโจมตีไง
ไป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 เอ้ยเขาพูดจะมาชนเราเว้ย
เฮ้ยมึงจะมาเฮ้ยมึงมาไอ้สัตว์เฮ้ยมึงมาตีไง ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยว
มันตายเดี๋ยวมันตาย
กูต้อง
โอเคมานะครับผมหลังจากที่เรามาเกาะแรกแล้วนะครับผมให้เราไปที่หลังบ้านใหญ่ๆนะครับผมมันจะอยู่ประมาณเหมือนหลังเกาะนะครับมาตรงนี้เนาะผมพาไปนะครับผมไป นี่ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวบ้านสีส้มๆอันนี้นะครับผมและหลังจากนี้นะครับผมคือให้เอามุมกล้องนะครับผมเอาแบบว่ากดอย่างนี้นะกดอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เอาตัวลากถูไปเลยนะครับผมคือช่องมันเล็กมากนะครับผมถ้าสมมติใครไม่แน่ใจนะครับผมก็ กดชิปนะครับผมแล้วก็ลากถูไปเลยนะครับผมมันจะได้ให้เห็นช่องง่ายๆนะครับผมโอเคแล้วเราก็จะเจอไอตัวที่มันมีชื่อว่าอะไรวะ Eric Pirate เหรอ
แจ็คสเปโร่
ใช่ละน่าใช่มั้ง Eric Pirate นะครับผมแล้วก็กดไปเลยนะครับนะ Nice to meet you do you want to go second sea นะครับผม accept good luck นะครับผมหลังจากนั้นเราก็รอสักพักหนึ่งรอให้แมปมันโหลดนะครับผมนี่ไงมาแล้วว้าว
เย็ดเคเหี้ยเพลงโคตรดัง
เฮ้ยเราลองสำรวจกันหน่อยสิปิดเพลงกัน เรามาสำรวจกันหน่อยโอ้มันมาใหม่
เฮ้ยหมู่บ้านโคโนฮะ
บ้านอะไรนะ
โคโนฮะไงเพื่อนดูท่านดูตู่
ไม่เคย <laughs> กูไม่เคยดู อันนี้ก็ฆ่าไอตัว pirate นะครับผมอันนี้เป็น quest เนาะแล้ว pirate อยู่ไหนวะ
นั่นดิ
อยู่ไหนวะ ว่า
เฮ้ยนู่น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 
อยู่นั่นเหรอ นู่นปะ
ตัวบวม
โอ้ รับ quest สักไก่เลย เดี๋ยวเราลองมาดูสิเออใช่ตัวนี้แหละ โอ้โห ผลหิมะขี้ตูดมาก
อะไร
เออใช่ลืมอะไรคือแบบ นะ อะไร เกียร์ โอ้เกาะใหม่ไม่ใช่เกาะใหม่สิ
โลก
New World โอ้โคตรเท่เลยนะครับผม แล้วเราลองมาเดินสำรวจหน่อยเฮ้ยกูว่ามันเหมือนนารูโตะจริงๆนะเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
เฮ้ยมันเหมือนนารูโตะจริงๆนะเนี่ย
นี่ไม่ใช่ King Piece แต่เป็นนารูไม่ใช่ King Piece เลยแต่เป็นคิงนารูโตะ
เออคิงนารูโตะแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนนารูโตะนะเว้ย
เฮ้ย 2,300 เลย
โอ้2,300ฮะตรงเนี้ยเหรอ
แล้วก็อยากจะบอกว่าอัปเดตใหม่เวลตัน 3,000 จี้ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว see you again นะครับผมบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับผม
ทำไมตัวกูเดินไม่ได้วะ What
เดี๋ยวกูยี
เดินไม่ได้ What กูเดินไม่ได้
ใช่เหรอ
ไอ้เชี่ยนี่
เฮ้ย ลมหายใจ
ไอ้เหี้ยเลือดมีเลย เฮ้ย
แล้ว เอ้ยไอเซฟก่อนเดี๋ยวตายไอเซฟละไอ้ต้องเดินไม่ได้
ตัวกูค้างอ่ะ
ขอซูมหน้าหน่อยดิ
ตัวกูค้างไอ้
This high.